ผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะผมเติบโตมาเนี่ยกับตลกคาเฟ่
กล้วยไม้
อ่า
แต่ก่อนเนี่ยผมเที่ยวคาเฟ่ปี้นักร้องเนี่ยทำประจำ
โอ้โอ้เหรอ
อันเนี้ยฟังจากตลกมาทั้งนั้นเลยผม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ไม่ตลกเขาทำกัน
ไม่ใช่มึงเดี๋ยวสิเดี๋ยว
ก็เลยทำตาม
ฮะ
สิเดี๋ยวสิมึงไม่ทำเห
อยาก
ไม่
รอ
เป็น
ไม่
อ้าว
ผมผมผมยังเล็กอยู่
มอม
อยากเป็นตลกก็เลยทำตามตลก
ไปยัง
ใช่
ตลกอ๋อ
ไม่ผมฟังตลกเขามาว่าเป็นตลกเนี่ยต้องปี้นักร้องจริงไหมฮะ
อ๋อ
มาเอาเลย
อืมอืมเฮ้ย อืม
เฮ้ย
เขากินอร่อยมากเลยโอ้โห
อืมกูเลยไหมกูเลยไหม
เดี๋ยวก่อน
เจ้าหน่อยอืมแข็งใจอาเขานะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่เด๋อ
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหล
อ่ะ
ใครนะ มีคนเข้ามา เหรอ
อ้าว
เอาใครเขาบอกไง แล้วเข้ามาได้ยังไงแล้วปล่อยให้เข้ามาได้ยังไง
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปดูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะเข้าไปดูเดี๋ยวนี้ใครว่าเข้าบ้านพี่เด๋อ
อ้าวอ้าว
แล้วเข้าบ้านผมแต่ไม่ได้บอกผมอ่ะเฮ้ยแต่เขาบอกเป็นโอ้มีเชื้อเขาบอกมีเชื้อ
เฮ้ยแต่ ไม่เชื่อ โอ้ย
มีเชื้อมาที่ว่า
อ้าวจับตัวจับตัวไปฉีดเลย
มันอยู่ตรงไหน ตรงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เชื้อโควิด
อ๋อเหรอ
มันเข้ามาได้ยังไงไม่ขออนุญาตผมอ่ะ
อ้าว โอ้เสียเสียเวลาไปเล่นไอ้ไอ้บอร์ดอะไร
เนี่ย แล้วอยู่เนี่ยนี่รถใครเนี่ยมาจอดเนี่ยมันถามผมยังงงมามันจะมามาจอดตรงเนี้ย
อ่ะ เออ
เออทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ไม่รู้เรา
นิสัยมันจะเข้ามาได้ไงวะ
เงียบๆสิเดี๋ยวมันได้ยิน
ผมยังไม่ได้นัดผมเคยนัดใครมาที่ไหนแล้วพี่เดือแล้วก็นัดแต่พวกเราทั้งนั้นน่ะ
ไม่อย่า อย่านัดอะพี่พวงอะไม่เหรอ
โอ้โห
ไม่ไม่เกี่ยวกับยาผมดี
ตลกนะตลกนะมึงอะเดี๋ยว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 
เดี๋ยวมาแก้ฝีให้อีก
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน มีใครเข้าไหม เนี่ยมันก็ไม่มีใครมาเลย
เดี๋ยวเราพวงเข้าไปนู่นแล้วมั้ง
พี่มันก็ไม่มีว่ะ ฮะ
ข้างในข้างในก็บ้านที่ใหญ่เหลือเกินนะมัน
ไม่ใช่
อยู่ข้างหลังแล้วมั้ง
ไม่ใช่ เดี๋ยวผมว่าไม่ไม่รู้
เอาหาไม้หาเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คก่อนผมเช็คก่อน
เฮ้ยเสียง
เสียงใคร
เฮ้ยใครวะ
ทำไมไม่มีใครอยู่เลย
อ้าวจะอยู่ได้ไง
ทั้งทั้งบ้านไม่มีใครอยู่
มึงถามแล้วยัง มึงเข้าบ้านมึงมาเป็นใครอ่ะ
เอาผมมามาหานายกครับ
นายกไหน
เอาพี่ไม่ได้ชื่อตู่ฮะ
เฮียนะสิเดี๋ยวสิผมชื่อเป็ด
เอาเหรอ
เอาแล้วเด็กโทรไปบอกว่ามีคนเข้าบ้าน
ก็
มีเชื้อเจ้า
ทีมงานผมก็บอกว่าเนี่ยมาบ้านนายก
อ่า
โอ้โหมึงมาผิดหลังแล้วไอ้โอ้โหตายเลย
เขาอดีตอดีตนายก้
โอ
อ๋ออดีตนายกเหรอฮะ
นายกตลกสิ
สวัสดีครับเป็ดครับผม
วันดีวันดีวันดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็ดเด๋อนะครับพวง
สวัสดีครับ หาเรื่องให้ทัวร์ลงแต่ไม่เป็นไรที่จอดรถทัวร์เราเยอะ
ลงมา
ไม่เกี่ยวก็ทัวร์ทัวร์คนละอย่างเลย
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลย
น่าจะเป็นเป็นสองแถวครับเดี๋ยวนี้ไม่มีทัวร์แล้วครับ
เออเป็นสองแถวแล้วเป็นสองแถวแล้วโอ้โหผม
สองแถวแล้วครับสองแถวแล้ว
เออ
ผมนี่ต้องบอกก่อนเลยนะวันนี้ผมได้รับเกียรติสูงเลยเขาเป็นผมนี่เป็นแฟนคลับเขาเลย
ผมก็ดูประจำ
ชราพาเพลินนี่คืออะไรฮะ
คือเนี่ย
นี่
นี่นี่เขาเรียกว่าเป็นกำลังเป็นยูทูบเบอร์
อ่ะ
กลุ่มชราพาเพลิน
เป็นยูทูบเบอร์
ใช่วันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงตายกูมึงตายกูชราพาเพลิน
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมเลิกทำเลย
พูดเรื่องเก่าเล่าความหลัง
ทำไม
ก็ให้พวกพี่ๆ อาร์ อาร์ เนี่ยดันช่องให้ไง
อ๋อ
ขึ้นไปเลย
ได้
เอา เอฟ ซี ถ่าย user ให้ไปอยู่ช่องนี้เลย
โอ้โหโอ้โหไม่ได้เดี๋ยวจะทำนอกจากนี้นะเดี๋ยวจะทำอาหารให้กินเลยนะ
อ๋อไม่ไม่อยากอะไรแฉลงนะ
ฮะ
แล้วจะทำอาหารให้กินนะกลุ่มชราพาเพลินจะกินเที่ยวเรื่องเก่าเล่าความหลัง
ผมเติบโตมาเนี่ยกับตลกคาเฟ่
อ่า
แต่ก่อนเนี่ยผมเที่ยวคาเฟ่ปี้นักร้องเนี่ยทำประจำ
โอ้โอ้เหรอ
อันเนี้ยฟังจากตลกมาทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ไม่ตลกเขาทำกัน
ไม่ใช่มึงเดี๋ยวสิเดี๋ยว
ก็เลยทำตาม
ฮะ
สิเดี๋ยวสิมึงไม่ทำเหรอ
อยาก
ไม่
หรือไง
เป็น
ไม่
อ้าว
ผมผมผมยังเล็กอยู่
มอม
อยากเป็นตลกก็เลยทำตามตลก
ไปอยาก
ใช่ไม่ผมฟังตลกเขามาว่าเป็นตลกเนี่ยต้องปี้นักร้องจริงไหมฮะ
ตลกอ๋อ อ๋อ
มีหน้าไอตัวไอไอตัวไอตัวเก่าผมบอกอ้วนๆออกมา
นี่ไงนี่ไง
มีไหมมี
ก็เลยเลิกกันเลย
เฮ้ยนี่ต้องเดี๋ยวมานั่งเล่าความหลังให้ฟัง
ความหลังนะ
อยากฟังเรื่องอะไร
อยากฟังอยากฟัง
เดี๋ยวเล่าฟังความหลังให้ฟัง
อยากอยากฟังมากว่าหลังเวทีของตลกเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
มอง
อ
นั่นนั่นเดี๋ยวได้เดี๋ยว
ื
นั่น
ได้คุยกันเลยเดี๋ยวได้คุย
ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยงั้นเราทำกับข้าวไปคุยไปนะ
กันเลยทั้งหมดเลย เดี๋ยวทำข้าวไปอย่า
โอ้ยต้องถามก่อนวันนี้มันเป็น playlist ถนัดแดก home tour
อืม
อ๋ออ๋อผม
พาไม่คิดจะพาเที่ยวบ้านบ้างเหรอฮะหรือว่าเมื่อกี้ผมเที่ยวเองหมดแล้ว
เออ ก็มึงดูของมึงหมดแล้วแล้วกูจะพาไปดูทำไมอีกล่ะ
อ๋อ
เออ
ครับก็คือแดกเลย
เตะเลยอย่าทำเลย
อ๋อได้ได้ครับได้ครับมา
อยากจะถ่ายอะไรตรงไหนทำเลย
ตามไม่ทันนะครับทุกคนนะฮะชราพาเพลินเดี๋ยวเราไปฟังความหลังทำอาหารไปด้วย
เดี๋ยวดู อ่า
แดกไปด้วย
แดกไปด้วย
นะครับสี่เมนูนะนะ
สี่เมนู
ทำเลยดีกว่าฮะ
อ่าเดี๋ยวจัดการให้เลย
อ้าว
กุ้งลายสิงโตมึง
เชิญเชิญเชิญ
นี่
รอดูกุ้งลายสิงโต
มึงมาดูมึงมาดูมึงมาดูโอเค
เออ
มึงมาดู
กุ้งลายสิงโตนะมึง สวัสดีครับวันนี้เจอกับรายการครัวคุณต๋อยนะฮะ
นะ
เฮ้ย
คน
พี่
พวกคุณเป็ดดิ
เออ
เอาไหม
เป็ดดิเป็ดดิ
เออครัวคุณเป็ด
เอาไหมพี่เอาไหม
เอ้ยใจใจเย็นใจเย็นพวก
ใจเย็นอย่าเพิ่งไปเล่นตัวมึงเท่าลูกแมวเจี้ยมึงดูที่เนี่ย
เออ
อ๋อ
มึงดูเขาก่อนดิ
ทำไมต้องแบบอลังการอะไรขนาดนี้เนี่ย
ก็หม่อมถนัดแดก
เออ
อ๋อผมนึกว่าผมมาผิดรายการ
ไม่มีคุณถนัดแดกก็ต้องทำให้คุณแดกผมถนัดทำผมจะทำให้คุณทำให้คุณกิน
อ๋อครัว โอ้ เออ
อ้าวเดี๋ยวดูเดี๋ยวทำขนมจีนน้ำยา
โอ้โหนี่เครื่องเยอะมาก
เวลา
ขนมจีนน้ำยาเอาไล่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันดับแรกไอ้ไอ้กุ้งลายสิงโตเป็นไงฮะ
นี่ไงนี่ไงลายสิงโตมา
โอ้โหเป็นไง
เนี่ย
โอ้
โอ้โหตัวเท่าไอ้เข้ตัวเท่าไอ้เข้
เดี๋ยวเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โหใหญ่ไหม
โอ้โหเฮ้ย
พี่เกินไปไอ้เค
ใหญ่ไหม
เฮ้ย
ใหญ่ไหมขอบอกว่าใหญ่ไหม
เรียกไอ้เข้
ใหญ่ไหมนี่ของหลานสาวกันตังทะเลสดเขาส่งมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่งคนเขาเขาแม่ใหญ่เลยเนี่ย
โอ้เนี่ยฮะ ใหญ่จริง
ส่งมาจากไหนส่งมาจากไหน
เนี่ย กันตัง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 ทะเลสดนี่ใหญ่
อ๋อกันตังอ๋อ
ใหญ่มากเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กันตังนี่จังหวัดสตูลป่ะครับ
ตะตุจังหวัดตรัง
เออ
อ๋อ
ก็แบบ
พี่เอาบอกนะ
งั้นอย่าแดกกันเลยว่ะ ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เอ
จังหวัดตรังจังหวัดตรัง
อเดี๋ยวจะเออเดี๋ยวจะทำให้รู้นี่ปลาปลาเก๋าแดง
เออ เอ้า
เอามาไอ้ปลาแดงนี่เอามาทำเป็นน้ำยาปลา
อ๋อมาทำปลดแล้ว
เครื่องแกงขนมจีนน้ำยา
โอ้
เป็ดเชิญยิ้ม
นี่
อร่อยที่สุด
เยอะมากเลยเครื่องแบบเยอะมาก
อ่ะ จะทำไหมล่ะจะทำเลยไหม
ไม่ผมไม่ทำ
ไม่ใช่มึงจะดูไหมล่ะ
เอาดูครับดูดู
โอเคไอ้พวกออกนี่ไกลๆเดี๋ยวใส่นี่ใช้บทเลย
เขามาเสนอ
โคลกอยู่เนี่ยแม่งทั้งวัน
เขามาเขามาเสนออาหารหรือว่ามาทะเลาะกัน
ก็เนี่ยเป็นพี่
เขาเสียงดังเฉย
เหมือนจะ
มองวันพี่เคลียร์เคลียร์
เหมือนจะมีเรื่องเลย
เคลียร์ใส่เลยใส่เลยนี่ใส่ตะไคร้เห็นไหม
เออ
แมงวันเนี่ยเหรอ
นี่ตะไคร้
ไม่ใช่
อ๋อ
แล้วเนี่ยนี่คือน้ำยาหนมจีนจะทำให้
เออ
เออ
แต่ทำไมหนมจีนมันถึงอยู่เมืองไทย
เออ
ทำไมประเทศจีนแม่งไม่มีหนมจีนอ่ะ
เออ
นั่นดิ ทำไมฮะ
ข้าวผัดอเมริกันแม่งทำไมประเทศไทยมีข้าวผัดอเมริกันแต่ไปอเมริกาก็ไม่เห็นมีข้าวผัดอเมริกัน
อืม
เออ
อ๋อเออเออ
อ่าเห็นไหมแปลกนะ
รอไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปหอสมุดเดี๋ยวมาไป
ไปจะไป
ไปไปเปิดดู
ไม่ใช่เอาลอดช่องสิงคโปร์
เออทำไมสิงคโปร์ไม่มี
มึงเคยไปหาไหมสิงคโปร์มีลอดช่องขายไหมไอ้หมอง
เออ
มีไหมมีไหมลอดช่องมันไม่มีขายมีแต่สะพานควายลอดช่องสิงคโปร์นะ
เออ อ่ะ
แล้วปลาทู
ใส่กระเทียม อืม
ไอ้นี่เขาเล่นอะไรกันอีนี่อี
ทำไมได้ไง
เดี๋ยวเล่นทันฮะทันฮะทันฮะเล่นได้ฮะเล่นได้เอาเลยครับเอาเลยครับ
เล่นกัน
ไปเกี่ยวในพวงกับปลา
นี่ใส่
เอา
ทู
เล่นได้ฮะเล่นได้ฮะเอาเอาเอาเลยครับเอาเลย
ที่บ้านเรามี
มันเล่นไม่ได้
ใส่อุ้ย
ปลาทูทำไมมีตัวเดียวใช่ไหมครับ
เออ
เออเออโอ้อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
จ้ะ
เออเล่นอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหนื่อยใจจริง
มาแล้วล้างมือมาแล้ว
นี่พริก พริกพริกพริกมา
เอาพริกแห้งพริกแห้ง
พริกแห้งพริกแห้ง
แห้งจุ่มน้ำหน่อยนะแช่น้ำ
ใส่ลงไป ใช่แช่น้ำให้มันมันไม่แข็ง
อ่า
ใช่ไหมมันจะได้ใส่ได้ปั๊บ
พี่พี่พี่ควายเข้าไปอยู่กี่ตัวเนี่ย
ทีนี้
เออ
นี่ที่สงสัย
เขาเขากินเยอะไง
เขากินมาหลาย
ผมชอบเขาจริง
นี่เขากินมาทั้งประเทศ
วันนี้ วันนี้โดนลุมวันนี้โดนลุม
ใส่เกลือ
เขาเขากินแล้ว
ผมชอบชอบเขามาก
มันชอบนะ
เขาไม่ได้ขี้ไง
เออครับได้ครับ โอ้โห
ชอบชอบชอบเขา
วันนี้สนุกมากนะวันนี้เจอกับ
ชอบ ดู
ต้องบอกว่าเป็นอะไรนะชราพาเพลินแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าอาทุกคนเนี่ยไม่มีไม่มีหรอกความชรา
ครับ
เออนี่
เพราะว่าเพราะว่าเขาอันแค่อายุไง
อายุ นี่อายุสามร้อยเนี่ย
ครับ
รวมกันเนี่ยนะ
ไอ้
ฮะ
โอ้ไม่ใช่สนามหลวงนะพี่
จุดไฟ
โอ้ยสนามหลวงเป็นพัน
คือมุกยังมีอยู่เลยอ่ะยังมีแบบว่าโอ้ย
ฮะ มันก็ต้องคิดไปเรื่อยอ่ะ
ครับ
เหมือนคุณอ่ะไปทำอาหารคุณก็ต้องคิดไปเรื่อยผมเล่นตลกผมก็ต้องคิดของผมไปเรื่อย
อาเป็ดเล่นตลกมาแต่ตั้งแต่เข้าวงการเป็นตลกเนี่ยกี่ปีแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเดี๋ยวคุยกันก่อนดีกว่า
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราใจเย็นนะทำด้วยครับ
ก็มึงจะถามกูมึงก็ถามคนอื่นก่อนได้ไหมล่ะ
ผมมาบ้านอาไง
ก็ไม่เป็นไรก็เด๋อดอกสะเดาเขายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออเอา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 ถามผมถามผม
เอางี้เอาอาเด๋อเนี่ยเป็นตลกก่อนนะเป็ด
ถามกันก่อนได้ไหม ได้
เอาหยุดก่อนดีกว่า
เอา
อ่า
เขาเขาเป็นอาจารย์เขาเป็น
จะเสร็จจะเสร็จไหมวันนี้จะได้
เหมือน
เขา
แดกเปล่าวะ
เขาเป็นอาจารย์เขาเป็นอาจารย์เขาเป็นอาจารย์
รู้เลย เอาเอากะทิกะทิฮะ
น้ำกะทิ
ครับผม
หัวเรือหาง
ไม่ใช่ใส่รสช่องหัวดิ
ครับ หัวอย่างเดียว
หัวดิหัวดินั่นน่ะพลิกดูที่ละเอียดแล้วยังอ่ะ
อาเขา อาเขาจะตะโกนทำไมวะ
เออ
เออ
ผมก็ไม่
นั่นน่ะดิ
ทำไม
เข้าใจอ่ะ
เขาเสียงอย่างนี้เอง
อ๋อเขาเสียงดีใช่ไหมฮะ
ครับเสียงดี
หูหูเขาตึง
ไม่ทำทำไมต้องเสียงสูงด้วย
อ๋อหูเขาตึงก็เลยต้องตะโกนอ๋อ
หูเขาตึงก็ต้องพูดดังๆครับครับ
อาเด๋อนี่เป็นอาจารย์อาเป็ด
ครับเป็นลูกน้องครับ
ใช่ครับ
เขาเป็นครูเขาเขารุ่นเราเป็นลูกศิษย์
ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ผมทัน
เออ
ผมนี่ผมสี่สิบเจ็ดแล้ว
เหรอ
เด๋อดูดีดอนแดง
เออใช่จำได้แสดงว่า
ใช่ไหม
จำได้ใช่ใช่
เจอทันทันทัน
เออ
ชุดแรกเลยชุดแรก
แล้วก็มาเป็นเชิญยิ้ม
เออใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เด๋อดูดีดอนแดงก่อน
เปิดยังไงเปิดให้มัน
แล้วก็เชิญยิ้ม
ใช่แล้วก็เชิญยิ้ม
เออ เอาแล้วแล้วเทพโพงามอยู่ไหน
เปิดเลยเปิดได้แล้ว
เทพงามเริ่มอันนั้นเริ่มต้นเด่นเด๋อเทพ
เขาก็อีกคณะหนึ่งไง
อ๋อเด่นเด๋อเทพมาก่อนเลย
สามคน
แล้ว
แล้วก็มาเป็นเด๋อดูดี
อ๋อเด๋อดูดี
แล้วก็มีเทพเพชรธงฉิมเขาแยกไปอีกคณะผมก็มาคณะ
เอาฝาฝาหม้อมา
เด่นเด๋อเทพที่แยกกันเพราะแย่งของกันไง
หนึ่งเป็นเด๋อดูดี ครับ
แย่งอะไรฮะ
นักร้องอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ไอ้นั้นในคาเฟ่มีเยอะ
คาเฟ่มันเยอะกว่าตลกไง
ก็ต้องแตกกันออกไป
เยอะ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 
ไม่ เวลาเวลามันไม่ไม่พร้อมกันอีกคนหนึ่งไปแสดงหนังแสดงละครมันก็เวลาที่จะมารวมกันบนคาเฟ่มันก็ไม่พร้อมกันมันก็เลยคิดว่าเออแยกกันดีกว่ามันจะได้
ตอนนั้นนี่เป็นคาเฟ่ก่อนก่อนที่จะเข้าทีวี
ใช่ใช่
คือคือก่อนก่อนมันจะมาจากคาเฟ่มันมาจากสวนอาหารก่อน
ถูกไหมฮะ
แล้วอาหาร
อ๋อสวนอาหารก็มีเหรอ
เมื่อก่อนเล่นสวนอาหารก่อนก่อนที่จะเล่นคาเฟ่บุญเลี้ยงมาจากอเมริกา
เออ
อ๋อ
กลับมาจากอเมริกา
อ๋อ
ก็มาเปิดคาเฟ่ที่แรก
แล้วแกไปไหน
ใช่
ก็คือแกตายแล้วจะไปถามจะไปต้องถามทำไมวะเนี่ย
แล้วฮะ อ๋อครับ
จะให้มาหา
ผมอยากรู้ไง
เออจะให้มาหา
จะไปหาเขาไหม
ไม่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 ไปฮะ
ไป ไม่ไปใช่ไหม
อ๋อเออ
ไม่ไปฮะ
เขาก็เลยมาตั้งเพชรสยามคาเฟ่
อ่า
อ๋อเป็นสยามคาเฟ่อันดับหนึ่งเลย
ถูกต้องอันดับหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยตลกถ้าเล่นในคาเฟ่มีอยู่สองที่คือรูบี้คาเฟ่กับกับอ่าไอไอดาราคาเฟ่มันมีอยู่สองที่เทพ
ดาราคาเฟ่
ดาราเป็นสวนอาหาร
โพงามก็จะอยู่ที่ดารา
สวนอาหารดารา
ส่วนนั้นดาราคาเฟ่
สวนอาหารดารา
โอ้
รูบี้เด๋อดอกสะเดาก็เล่นอยู่
อืม
อ๋อแยกกันเลยเหรอฮะแต่ละคณะคือ
แยกกันคนละที่เลยตีสี่ตีห้านี่เขาอยู่คนละ
ก็ยังเล่น
ถ้าเป็นลิเกก็เรียกว่าคนละวีคเลย
ที่เลย คนคนละวิกเลยคนละ
คนละวิกคนละวิกอยู่คนละ
โอ
วิกเลยใช่ไหมแล้
วิก
้
วบุญเลี้ยงกลับมาก็จับตลกเข้ามาอยู่ในคาเฟ่
อ่า รวมกัน
ไม่รู้
ที่เพชรสยามจากเคยเล่นคณะเดียวอะ
รวม
อ่า
คาเฟ่มีคณะเดียวมีสามคณะสี่คณะห้าคณะ
อืม
โอ้โห
จนคนดูมันแน่น
เอามารวมมารวม
เออ
เพชรสยามอะเพชรสยามอยู่ติดกับไอ้เรือนเพชรอะสุกี้เรือนเพชรอะ
เออ
ใช่
ครับ
ในสมัยนั้นนะแล้วก็มีอยู่สามสี่คณะนั่นแหละนั่นแหละมันก็เต็มพอพอแน่น
ครับ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ อ่า
ที่ไปเจอกัน
ปั๊บเขาก็เลยไป
เจอกันที่เมรีไงจำไม่ได้ไหม
ไม่ไม่นี่อาบอบนวดครับ
เหรอ
ผมผมยังเล็กอยู่ฮะอายุไม่ถึง
เหรอ
ครับ ผมไปอาตามิฮะ
โอ้ย
เฮ้ย อาจาเอ๋
เฮ้ยแสดงว่าชิน
คุณก็พูด
ชินสถานที่แถวนั้นเหมือนกัน
เจอดังดังมากนะ
สมัยก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่า
อยู่เนี่ยตัวไอ้ตรงตรงตรงพัฒนาการอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง ขับรถเลนเซอร์เฮ้ยเป็ดมึงไปรับไปกูอีกคนนึงวะ
อ่า เฮ้ย
เราก็ขับไปรับที่เมรีคนนึงใช่ผู้หญิงอะดังมาชุดนักร้องเลยแล้วก็มาถึงส่งให้ปั๊บ
ดังดังขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยพี่เด๋ออยู่บนโน้นจะขึ้นไปมึงจะขึ้นไปทำไม
ถนัดแดกหนุ่มๆนี่หล่อ
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวจะเคลียร์เรื่องนี้เคลียร์เรื่องนี้เดี๋ยวเคลียร์เรื่องเรื่องเรื่องประวัติเขาทีละคนทีละคนทีละคน
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก่อนทีละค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 น
จะก็ทำอาหารมาพูดเรื่อง
หลังหลังจากนั้นปั๊บเขาก็ดุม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 อยู่บนบ้านนั้นอีนี่ก็นั่งรอ
อ๋อ รอต่อคิว
เราก็บอกว่าเออเราก็บอกว่านี่ มึงเขาอยู่ข้างบนกับผู้หญิงคนโน้นมึงยังหลงก็มึงยังรอก็อยู่เออ ก็รักก็เริ่มนี่
เลือกได้ครับแต่แต่
โอ้ซุปซุปตานะ
เขารอเลือกได้ซุปตา
เลือกได้
ซุปตาสมัยก่อนต้องต้องบอกว่าดังมาก
ใช่ ใช่เพราะเขาไม่ลงมาหลังจากนั้นก็นักร้องคนนั้นเราก็พาล่อแม่งเลย
แม่งเลย
เอา
เสร็จเลย
เอาเอาของเขาไปเลย
ไม่รู้เรื่องล่อซะก่อนแล้ว
ไม่ของ
เออ
ก็มันมัวแต่นั่งรอพี่เด๋ออยู่เนี่ยมึงจะรอทำไมวะเนี่ย
เออ
แต่แต่
เออ
อ๋อ
แต่
ตีสี่ตีห้าเนี่ย
แต่ผมดูแล้วผมผอม
เดี๋ยวไม่ต้องคุยคุยคุย
เดี๋ยว
ผมผอมหล่อ
เดี๋ยวยังไม่จบยังฮะ
เราจะไม่จบ
ต้องมีอีกเดี๋ยวต้องมีอีก
โอเคเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวต้องมีอีก
เดี๋ยวเล่า
คนหล่อ
คืออาเด๋อนี่ต้องบอกว่าเป็นระดับอาจารย์ของตลกอ่ะเพราะว่าเป็นรุ่นแรกๆของเมืองไทย
นี่นี่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่มาเล่นกับผมแบบไม่ใช่อาจารย์เลยอ่ะ
อ่า ใช่
ใครเนี่ย
เคารพกันรักกัน
เขาเคารพไง
รักกัน
เออ
รักกันได้เห็นนี่นี่นี่เดือดแล้วนะ
อืม นี่อะไรอ่ะ
อ่ะ
กะทิเดือดเดี๋ยวนะ
เอาขนมจีนขนมจีนเอาเออสนใจหน่อยเฮ้ย
ใช่ไหมกะทิเดือดเดี๋ยวนะ กะทิเดือดเดี๋ยวนะ
เออ
เออมา
กะทิเดือดแล้วนะเนี่ยกะทิเดือดเอ
ที่เดือดแล้วก็หัวไปเคี่ยวแล้ว
อ เดือดเคี่ยว
เออ
ใส่พริกแกงเข้าไป
ปั๊บก็ใส่นี่ลงไปเครื่องแกงที่เราปั่นเนี่ยเราทำไมเราถึงปั่นอ่ะเราขี้
ครับ
เออ
เกียจ
ขี้เกียจตำ
ขี้เกียจตำเพราะตำมันเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมล่ะ ถูกไหมปั๊บอ่าพริกยังตกค้าง
เออยังยังยังอยู่ในนี้ยัง
เอออยู่อยู่เต็มเลย
ยังอยู่ในนี้ก็เอานี่สิหางกะทิสิตัก
อยู่เยอะ อ๋ออันนี้ล้าง
อ๋อนี่ไปล้างเอากะทิ
ลงไป
นี่
เข้าไปล้างเข้าไปล้างพริกแกง
ปั๊บ ถูกไหม
ได้เรียนมาไหมเนี่ยเวลาทำอาหารได้เรียนไหม
ก็โอ้โหไม่ต้องหรอก แม่เราเป็นเด็กเกเร
เนอ
เอาไปเกี่ยวอะไรกับทำอาหารเด็กเกเร
ก็เด็กเกเรก็ต้องทำอาหารก่อนไม่ได้มีโอกาสไปเล่นไง
คุณพักรักจำ
พอจะทำอะไรปั๊บแม่บอกไม่ต้องมึงล้างจานก่อนไม่ต้อง
อ๋อ อ๋อ
มึงตำน้ำพริกก่อน
อืม
ไม่ต้องมึงทำให้โน่นก่อนทำให้นี่ก่อนเราก็เลยต้องทำคนเดียว
ก็เลยได้ความรู้มาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ ใช่ก็เลยได้ความรู้มา
เคยเป็นหนองไหมถนัดแดก
น้องอะไรฮะ
ถนัดแดกเมื่อยแล้ว
ไม่ได้เมื่อยฮะเห็นอาคุยกันผมก็นั่งฟังเพลินไง
เออ
เออเอ้า
นิดๆก่อนนะ มันจะสุกอ่ะ
แล้ว
ทำไมพี่จะเอาอะไร
ไม่ถ้าหิวกินนี่นี่ไปก่อน
อ่ะ
ไม่
ไอ้ขนมจีนใส่เช็ดชั่ว จะ
มันไม่ใช่ใส่กระดาษทิชชู่นะพี่
ที่ที่ ที่ขายที่ขายตอนนั้น
ไม่ขนมจีนใส่เช็ดชั่ว
เมื่อตอนนั้นใส่ขายตอนขายอยู่อย่างนั้น
อ๋อเหรอ ใส่ด้วยเหรอ
เนื้อเนื้อปลาหมด
อ๋อหมดอ๋อ
เลยเอาไอ้นี่ไป
อ๋อที่ข้นๆนี่กระดาษทิชชู่เหรอ
เดี๋ยวรอให้มันเดือดหน่อยนะ
อ่า
เดี๋ยววันเนี้ยนี่เดี๋ยวใส่ปูนี่
อ๋อวันนี้ขนมจีน
อืม
แล้วนี่
ปู
กุ้งลายสิงโตที่บอก
โอ้ยกุ้งอ๋อเนี่ยเนี่ยเหรอในนี้เหรอ
นี่ นี่เอาไปละลายมาแล้วก็ไปลวกมา
เนี่ยเนี่ยละลายมาแล้วแล้วก็ใส่ในนี้
โอ้โห
แล้วก็ใส่ใน
อ๋อ
โอ้โห
นี้
อันนี้จะทำขายนะฮะ
นี่ทำให้กินนี่ทำให้หม่อมถนัดแดก
โอ้โหดู
มาแล้วต้องต้องต้องให้นี่
ห้ามแย่งนะห้ามแย่งนะห้ามแย่งนะ
ต้องกินอย่างนี้
เอาเลยเลยตามสบายเลย
ครับ เอาเป็ดให้ผมคน
ต้องกินอย่างนี้
แดกให้เต็มที่เลย
เดียวนะ เออห้ามแย่งนะครับ
แดกให้เต็มที่เลยวันนี้อ่ะ
อ่า
เออ เฮ้ยเตรียมไว้เว้ย
เตรียมอะไรฮะ
เตรียมไว้นู่นไอ้นี่
สองมวนสองมวน
เออสองมวนเฮ้ย
สองมวน
อ่ะพี่เด๋อมา
สองเล่มเตรียมไว้สองเล่ม
หนังสือเหรอฮะ
เทียน เอามาสองกระบอกข้าวหลามไปฉาย
กัญชา
กัญชา นั่นสองบ้อง
อ่ะ ลอง
มา
ไป ลองเลย
เอาเลย
เมนูแรก
ลองเรียเลย
ของวันนี้นะครับ กุ้งลายสิงโต กับขนมจีนน้ำยาปูใส่ปลาด้วยเอ้า
อืม
ลุย
ลุย ลุย
โอ้โห
ผมชิมนี่ก่อนเลยอันดับแรกผมต้องชิมน้ำยาก่อน
เหรอ
อ่าต้องดมก่อนนะฮะ
เออ
อืม อืมสมุนไพรแน่นมาก
โอ้โหโอเคเลย โอเค
อืมโอ้ อันนี้รสจัดเลยนะ
ครับ จัดไงจัดวางไว้ตรงนี้จัดวางไว้นี่ตรงนี้
ครับ เป็นไงอาเป็นไงกินไม่พูดเลยฮะ
ไม่ไปต้องพูดฮะ
ทำไมฮะ
แบบ
เดี๋ยวไม่ทัน
อย่าพูดถึง
อ๋อ
อืม
เป็นไง
อืม
เป็นไง
ข้นมาก
ได้ไหม
เผ็ดเลยอ่ะเผ็ด
อืม
อะไรได้
ร้อนเผ็ดร้อน
เอาขนมจีนมันต้องเผ็ดมัน
อร่อยมาก
เขาเรียกอะไรภาษาใต้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันจืด ได้แรงออก
ฮะ
ได้แรงออก
ได้ออกแรง
ได้แล้ว
แรงออก
อะไร
ได้แรงออกคือ
คืออร่อยนี่แหละฮะ
อร่อยอร่อยอย่างฮู้
อร่อย
ร้อย
ได้แรงออก
ร้อยร้อยอ้าวกุ้งลายสิงโต มาแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
นี่นี่ ก้ามปูหมูทอดนี่นี่
อืม
นี่ต้องกินนี่ก้ามปูหมูทอด
อืม
กุ้งแน่นมาก ใหญ่มากแน่นมาก
นะ
ก็กุ้งลายสิงโตตั้งเป็นลายสิงโตอ่ะ
ใช่มา
ไม่ต้องห่วงเลย
อีกครึ่งตัว เข้าแม่งคำเดียวนี่แหละมาเข้าไปเลย
อืมอืม
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เขากินอร่อยมากเลยโอ้โห
อืมตัวเลยนะตัวเลยนะ
อร่อยอร่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเท่าไหร่ อืมแกงใจอาเขาไหม
อืมอืมอร่อย เขากินอร่อยอะแต่ละคำ
เอียม กุ้งก่อน
สีที่ออกมาเนี่ยมันมาจากมันกุ้งด้วยอ่ะ
ใช่มันกุ้ง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ก็มันจะแดกไง
อ๋อ
ดาดาดันดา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 ดัน
ชราพาเพลิน